สวัสดีครับ คลิปนี้ผมแนะนำ Nissan Sunny นะครับผม ราคาถูกๆกันเลยนะครับ เป็นรถบ้านนะครับ บี สิบสี่ ตัวท็อป เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เกียร์ออโต้นะครับผม ราคาแค่ สามหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคามอไซค์กันแดดกันฝนไปจ่ายตลาดไม่เปียกไม่ร้อนนะครับ ภายในสวยเครื่องเกียร์สมบูรณ์ แอร์เย็นนะครับ ภาษีมิยอหกห้านะครับ ใช้กันยาวๆ ปีหน้าค่อยต่อทะเบียนกันอีกทีนะครับ รถพร้อมใช้เลยนะครับ สีสวย ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ มองข้างปรับไฟฟ้า มองหารถคันนี้เลยครับ สมบูรณ์นะครับ คันนี้สมบูรณ์มากๆ พิกัดดูรถอยู่ที่ราชบุรีนะครับ สีโดยรวมแล้วยังสวยผมไม่แตกไม่ลอกนะครับ อาจมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ เบาะกำมะหยี่นะครับ ไม่ขาดไม่โทรม หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเกียร์ออโต้ คุ้มๆครับ น่าใช้ สามหมื่นหกพัน บาท นี่ครับ มีชุดเครื่องเสียงด้วยนะครับ มี power ด้วยนะครับ ห้องเครื่องครับผม สะอาดนะครับผม ไม่รก ไม่มี มีการแปลง ไม่มีการชนใดๆมานะครับ นี่ครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆนะครับ สวยๆ ภาษีกุมภาหกห้านะครับ ครับ ภายในเล่มเอกสารมีพร้อมเลยนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถใส่ตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ